สวัสดีค่ะพบกับพี่ปุยนุ่นในช่องnoopuynoonค่ะ เย้ กลับมาพบกับพี่ปุยนุ่นอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ พี่นุ่นก็คิดว่าวันนี้เราจะทำอะไรดีนะ ก็เลยปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาค่ะว่า วันนี้พี่นุ่นจะมาสุ่มอ่านแชทใน Facebook นะคะ ก็คือว่ามีหลายๆคนเนี่ยนะคะ ส่งข้อความมาหาพี่นุ่นกันเป็นจำนวนหนึ่งนะคะ เพราะว่าพี่นุ่นเนี่ยเพิ่งเปิด Facebook นะคะ ได้ไม่นานมานี้นะคะเพจนี้เลย นี่ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามไปกดไลค์ให้กำลังใจพี่นุ่นกันเยอะๆนะคะ ก็พี่นุ่นเพิ่งสร้างเพจ Facebook มาจริงๆ ก็กะว่าจะสร้างเอาไว้คุยกับน้องๆ แล้วก็ลงคลิปหรือว่าโพสต์รูปภาพพี่นุ่นเองนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากที่จะรู้นะคะว่าพี่นุ่นกินอะไรทำอะไรนะคะ ก็ไปดูกันที่เพจนี้ได้เลยนะคะ ชื่อnoopuynoonนะคะ จริงๆก็ชื่อนี้นะคะทุก account เลยไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube TikTok นะคะ ชื่อนี้หมดเลยนะคะ ถ้าใครอยากไปติดตามพี่นุ่นเนี่ยก็ติดตามได้ช่องทางแบบนี้เลยนะคะ ชื่อแบบนี้เลยนะคะ ก็คือnoopuynoonนะคะ ถ้าเขียนไม่ถูกเดี๋ยวพี่นุ่นจะเขียนไว้ให้นะคะ แบบนี้เลยนะโอเคไหมคะ ไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ จะได้รู้ว่าพี่นุ่นเนี่ยทำอะไรนะคะ อยู่กับใครโพสต์รูปภาพอะไรกินข้าวอะไรไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ซึ่งพี่นุ่นก็จะอัปเดตใน Facebook บ่อยมากๆเลยนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็ไปกดถูกใจกันเยอะๆนะคะ หรือว่าทักเข้ามาเพื่อพูดคุยกันได้นะคะ และบอกเลยนะว่าพี่นุ่นเนี่ยเป็นคนอ่านแชทเองนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าคนดังอ่ะเขาไม่มาอ่านข้อความ FC หรอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะบอกว่าไม่จริงนะพี่นุ่นอ่านข้อความ FC บ่อยมากนะคะ แต่ว่าบางทีไม่ได้ตอบเพราะว่ามันเยอะมากๆ แต่ถามว่าได้อ่านไหมได้รับรู้ข้อความของน้องๆไหมได้นะคะ เดี๋ยวถ้าทุกคนเนี่ยอยากรู้นะว่ามันมีข้อความอะไรบ้างที่ส่งมาให้พี่นุ่นนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์ และก็คอมเมนต์กันมานะคะ ว่าทุกคนเนี่ยกดติดตามพี่นุ่นแล้วยัง ถ้ากดแล้วก็ให้พิมพ์ว่ากดแล้วนะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้มากๆเลยคือสิ่งที่พี่นุ่นต้องการมากที่สุดเลยนะคะ คือกดติดตามค่ะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นุ่นด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะ พูดเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่าว่าเขาเนี่ยส่งข้อความอะไรมาให้พี่นุ่นนะคะ <laughs> ตื่นเต้นอะ บอกเลยนะคะว่าพี่นุ่นน่ะก็จะมาอ่านข้อความพร้อมกับน้องๆทุกๆคนนะคะ จริงๆยังไม่ได้เปิดแชทในวันนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าจะเจอกับแชทอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่น้องคนนี้เลยค่ะ น้องชื่อว่าสุริยาบุตรลานนะคะ รูปโปรูปแมวเหมียว น้องส่งรูปภาพมานะคะ น้องส่งมาเพิ่มนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการคุยกันแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเขาทักมานะคะ ว่าสวัสดีค่ะพี่นุ่น ทักได้ใช่ไหมคะพี่นุ่นก็บอกว่าจ้า แล้วน้องก็บอกว่าพี่นุ่นคะหนูชอบพี่นุ่นมากนะคะ เป็น FC มานานแล้วนะคะ รักพี่นุ่นมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่นุ่นจะส่งข้อความเสียงตอบกลับไปนะคะ ขอบคุณนะคะ เย้พี่นุ่นส่งข้อความเสียงกลับไปแล้วค่ะน้องจะได้ดีใจเนาะ โอเคค่ะคนต่อไปน้องจีน่าใช่ไหมจริงๆน้องจีน่าคนเนี้ยเคยแบบว่าทักมาแล้วนะคะตั้งแต่วันที่พี่นุ่นเริ่มเปิดเพจเลยนะคะใน Facebook นะว่าสวัสดีค่ะพี่นุ่นหนูเป็น FC นะคะแล้วน้องอ่ะก็บอกว่า น้องก็ส่งข้อความเพิ่มมานะคะว่าพี่เป็นคนไทยแท้หรือเปล่า อยู่จังหวัดอะไรหนูติดตามช่อง YouTube ค่ะถ้าหนูไปเห็นตัวจริงนั้นน่าจะน่ารักแล้วก็สวยด้วยหนูดูช่องใน YouTube สนุกมากก็เห็นคลิปพี่นุ่นเศร้าด้วยแล้วน้องก็ส่งคลิปเสียงมานะคะ
พี่นุ่นทำไมไม่ตอบแชทหนูเลย หนูเป็น FC นะ พี่นุ่นหนูจะโกรธแล้วนะ ถ้างั้นหนูจะเลิกติดตามด้วย
ขู่มากว่าถ้าพี่นุ่นไม่ตอบหนูจะเลิกกดติดตามเดี๋ยวพี่นุ่นจะส่งคลิปเสียงกลับไปนะคะว่า ไม่เอาอย่าเลิกติดตามพี่นุ่นนะคะพี่นุ่นตอบแล้วนะแต่ว่าทำงานเยอะก็เลยไม่ว่างตอบค่ะ โอเคทุกคนพี่นุ่นส่งคลิปเสียงตอบไปแล้วนะ <laughs> ต่อไปค่ะน้อง กมลพัฒน์บุญอาจน้องทักมาแค่คำว่าพี่นุ่นพี่ก็จะตอบไปนะคะว่า เป็นรูปหัวใจแล้วกันนะคะพี่นุ่นจะตอบรูปหัวใจไปให้น้องแล้วกันนะคะ ต่อไปน้องคนนี้ชื่อวันนี้รินนิชาเขาบอกว่าพี่นุ่นคะหนูกดติดตามแล้วพี่นุ่นจะตอบว่าขอบคุณมากค่ะ นี่พี่นุ่นตอบเองเลยทุกคนตัวจริงเสียงจริงตอบเองเลยนะคะเราก็คนต่อไปน้อง นันทิตาเหรอถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะน้องคนนี้บอกว่าสวัสดีค่ะพี่นุ่น FC ค่ะแล้วก็ทักมาอีกว่าพี่นุ่นโอเคพี่นุ่นก็จะตอบไปว่าจ้านะคะเพื่อเป็นการทักทายน้องนะคะว่าพี่นุ่นเนี่ยได้รับข้อความแล้วนะอยากจะรู้จังเลยว่าคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะมีใครเนี่ยทักมาหาพี่นุ่นแล้วบ้างนะอยากรู้เหมือนกันต่อไปค่ะโอ้โหแชทเยอะเหมือนกันนะเนี่ยน้องคนนี้ค่ะกัญญาพัฒน์ นะคะน้องกัญญาพัฒน์จริงๆอ่ะเคยทักมาแล้วนะคะเรื่องมาม่าเผ็ดเกาหลีเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเผ็ดมากนะคะพี่นุ่นก็ถามว่าซื้อที่ไหนน้องเขาก็บอกว่า เซเว่นนะคะขอเป็น FC ได้ไหมพี่นุ่นก็บอกได้ค่ะเดี๋ยวไว้ซื้อนะแล้วน้องก็บอกว่าพี่นุ่นกินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกหน่อยค่ะได้เลยพี่นุ่นก็ตอบว่าได้เลยค่ะรอก่อนนะ ถ้าทุกคนอยากให้พี่นุ่นกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ ก็ให้กดไลค์คลิปนี้แล้วก็พิมพ์กันมาเยอะๆนะคะเผื่อว่าพี่นุ่นเนี่ยจะได้มาทำคลิปยาวกินมาม่าเกาหลีค่ะ ต่อไปโอ้โหแชทเยอะมากจริงๆน้องคนนี้นะคะทักมาน้องคนนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยอับดุลริสอับดุลอาริสใช่ไหมอ่านไม่ค่อยถูกนะเพราะว่าเป็นชื่อยากนิดนึงแต่ว่าชื่อเพราะดีนะคะน้องคนนี้เขาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่นุ่นสวยๆพี่นุ่นค่ะทำไมไม่ตอบ คือพี่นุ่นอะไม่ว่างนะทุกคนแต่ถามว่าพี่นุ่นอะมาอ่านบ้างไหมมาอ่านอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้มาอยากมาคุยกับพี่นุ่นบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามที่ Facebook กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าพี่นุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นเฟซบ่อยมากเลย เพราะว่า YouTube อะมันคุยไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าในเฟซเนี่ยมันคุยได้ค่ะพี่นุ่นทำไมไม่ตอบ พี่นุ่นก็จะตอบว่าจ้าว่าไง เนาะ พี่นุ่นก็จะตอบว่าจ้าว่าไง เพราะว่าเป็นการแสดงว่าพี่นุ่นเนี่ยได้รับคำข้อความของน้องแล้วนะคะ ต่อไปค่ะน้องคนนี้ส่งลิงก์อะไรมาเนี่ยพลอยณดาเขาส่งอะไรมา เขาส่งสวัสดีค่ะ แล้วก็เป็นคลิปพี่กาละแมนะคะ <laughs> พี่นุ่นก็จะส่งสติกเกอร์กลับไปแล้วกันนะคะ หรือว่าส่งหัวใจดี หรือว่าส่งคำว่าอะไรดี ว่าไงอ่ะพี่นุ่นก็จะตอบว่าจ้าว่าไงโอเคตอบแล้วนะทุกคน นี่ตัวจริงมานั่งตอบเองเลยนะ ต่อมาค่ะน้องคนนี้โอ้ส่งข้อความเสียงมาด้วย ส่งข้อความเสียงมาด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเสียงอะไร <laughs> อ๋อน้องคนนี้น้องบาสเหรอ เขาบอกว่าพี่นุ่นครับ ผมเป็น FC พี่นุ่น ผมดูพี่นุ่นใน YouTube และผมก็มาเจอพี่นุ่นในเฟซนี่แหละ ผมกดไลค์ให้แล้ว แล้วก็น้องก็ส่งข้อความเสียงมานะคะ เดี๋ยวมาฟังกันว่าน้องส่งมาว่าอะไรนะ
พี่นุ่นครับผมเป็นคนอีสานครับ ผมสามารถพูดอีสาน ได้ครับ พี่ขอบคุณนะพี่นุ่นรับเป็นเพื่อนผมได้ไหมพี่นุ่นทำช่องได้ไหมครับ
น้องน่ารักมากนะคะ น้องบอกว่าน้องเป็นคนอีสานนะคะ แล้วก็ ยังไงนะ เป็นคนอีสานแล้วก็พูดอีสานได้ สวัสดีครับ พี่นุ่นเองนะ น้องพูดอีสานได้เหรอ เก่งมากๆเลยครับ พี่นุ่นส่งข้อความเสียงไปแล้วนะคะ พี่นุ่นตัวจริงเสียงจริง <laughs> ไม่ได้มีแบบการปลอมแปลงเสียงนะคะ ต่อมาน้องคนนี้น้อง นาเวอร์ไมเหรอ โอ้โห เขาทักมาว่าพี่นุ่นร้องเพลงเป็นไปได้ไหมได้ไหมคะ นะ พี่ไม่ตอบหนูเลย นะ แล้วน้องก็ส่งลิงก์มาพี่นุ่นจะตอบไปว่า เดี๋ยว ร้องให้ฟัง นะ โอเค พี่นุ่นบอกว่าเดี๋ยวร้องให้ฟัง เขาบอกว่าเพลงเป็นไปได้ไหมใช่ไหมพี่นุ่นจะร้องให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอใช่ไหมโอเค มันจะร้องว่ายังไงนะ Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาเพราะฉันต้องเข้าเรียนนะจะไม่มีเวลาได้ไหม ได้โปรดมาเจอกับเธอกับฉันไม่เกิดอย่าปล่อยให้รอนานการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจและเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไร แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอใช่ไหมคะลองให้ฟังแล้วนะทุกคน <laughs> ลองให้ฟังแล้วนะคะ ต่อไปน้องคนนี้ค่ะทักมาว่า น้องชื่อน้ำหวานนะคะ พี่นุ่นคะเล่นเกม Evil Nun ให้หน่อยได้ไหมกดติดตามแล้วก็กดใจให้แล้วค่ะ โอ้ Evil Nun มันคือเกมอะไรเดี๋ยวพี่นุ่นจะถามน้องเขาไปนะคะ มันคือเกมอะไรจ๊ะ มันคือเกมอะไรจ๋า คือเกมอะไรจ๊ะพี่นุ่นตอบกลับให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าน้องเขาจะบอกว่ามันคือเกมอะไรนะ มีใครเคยเล่นบ้าง Evil Nun เหรอ ต่อไปน้องคนไหนดี เนื่องจากว่าแชทมันเยอะมากๆนะคะ พี่นุ่นก็ขอสุ่มเลยแล้วกันเนาะ โอเคไหม เนื่องจากแชทมันเยอะมากๆนะคะ พี่นุ่นก็คิดว่าวันนี้น่าจะเปิดทั้งหมดไม่ไหวนะคะ ก็เลยจะมาสุ่มเอาแล้วกันนะคะ ว่าจะมีใครเนี่ยส่งข้อความมาหาพี่นุ่นบ้างนะคะ เดี๋ยวขอสุ่มเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะสุ่มเป็นน้องคนไหนดีคนต่อไปน้องคนนี้แล้วกันเห็นส่งข้อความเสียงมานะคะ น้องบอกว่าซันน้องชื่อซันสมายนะคะ ตอนแรกกับน้องทักมาแล้วพี่นุ่นก็ตอบไปแล้วนะคะ แต่ว่าน้องส่งข้อความเสียงมาเพิ่มนะว่าอะไร
ใช่ครั้ง ก็ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วย พี่นุ่นแต่หนูขอถามเลยนะได้ชมพูเข้มหรือชมพูอ่อน พี่นุ่นคะหนูขอถามเลยนะคะระหว่าง เบบี้ที กับ My Melody พี่นุ่นชอบอะไรคะเลือกได้อย่างเดียวเหมือนเดิมนะคะ หนูติดตามพี่มานานแล้วค่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นคลิปพี่
โอเคเดี๋ยวพี่นุ่นจะตอบกลับน้องไปด้วยการส่งข้อความเสียงนะคะว่า สวัสดีค่ะพี่นุ่นเองนะพี่นุ่นขอเลือกอะไรดีนะพี่นุ่นขอเลือกMy Melody แล้วกันนะคะแล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ส่งข้อความเสียงไปแล้วนะคะหวังว่าน้องจะได้รับข้อความนี้แล้วก็จะดีใจนะคะที่พี่นุ่นส่งข้อความเสียงไปนะคะ โอเคค่ะคนต่อไปเดี๋ยวพี่นุ่นจะส่ง อันนี้แล้วกัน น้องชื่อว่าผมไม่รู้อยู่ที่ไหนสักแห่งนะชื่อเฟซนะเขาบอกว่า ตอนแรกอะเขามาบอกว่าอยากให้ร้องเพลงฝันถึงแฟนเก่า แล้วก็พี่นุ่นนะบอกว่าเดี๋ยวพี่ร้องให้นะน้องก็เลยตอบมาว่าร้องได้ยังคะทำไมคนอื่นขอพี่นุ่นร้องแต่หนูขอทำไมไม่ร้องกันหนูผิดอะไร <laughs> หนูไม่ได้ผิดอะไรพี่นุ่นแค่ไม่ว่างนะคะคือมันมีคนขอมาเยอะนะพี่นุ่นจะส่งข้อความเสียงไปแล้วกันนะ น้องไม่ได้ผิดอะไรนะคะแต่ว่ามันมีคนส่งข้อความเสียงมาเยอะมากเลยพี่นุ่นก็ไม่รู้ว่าจะร้องให้ใครก่อนดีนะรอก่อนนะฝันถึงแฟนเก่าใช่ไหมคะ เพลงฝันถึงแฟนเก่ามันร้องยังไงอะถ้าวันหนึ่งฉันไม่ทำเธอเสียใจเราจะได้คบกันอยู่ไหมใช่ไหมไม่แน่ใจว่าร้องอย่างนี้หรือเปล่านะ คนต่อไปค่ะมาเริ่มกันที่อันนี้เลยคนนี้ส่งรูปภาพอะไรมาเนี่ยน้องไม่รักก็บอกอย่ามาหลอกให้เจ็บโอ้โหชื่อเฟซ เขาบอกว่า สวัสดีค่ะพี่นุ่นหนูติดตามพี่มา11ปีแล้ว หนูเป็น FC พี่ตั้งแต่หนูอายุ3ขวบ <laughs> แล้วน้องก็ส่งมาเลยนะคะว่าน้องเนี่ยกดติดตามให้นุ่นแล้วนะคะ น่ารักจังเลยนะคะแต่บอกก่อนว่าพี่นุ่นนะเพิ่งทำคลิปไม่ถึง11ปีนะคะแต่ว่าน้องก็อาจจะแบบว่านับ ปีไม่ถูกอะไรอย่างนี้เพราะน้องยังเด็กนะคะน้องก็ส่งมาแล้วนะคะว่าน้องเนี่ยกดติดตามจริงๆนะโอ้โหพี่นุ่นก็จะตอบไปว่าขอบคุณนะคะ พี่นุ่นก็จะตอบไปว่าขอบคุณนะคะนะคะ อย่าลืมมาดูคลิปนี้ด้วยนะ จะได้รู้ว่าแบบตัวเองอะเอามาลงช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วต่อไปเดี๋ยวพี่นุ่นจะสุ่มใครอีกดีนะ เอาอีกสักหนึ่งคนแล้วกันพี่นุ่นจะหลับตาสุ่มแล้วกันคนสุดท้ายนะคะ เออใครดีเนี่ยปึ๊บหยุด ได้คนนี้นะคะ น้องดานีนคนสวย เขาบอกว่าพี่นุ่นหนูเป็น FC พี่นุ่น น้องดานีนคนสวย พี่นุ่นก็จะตอบไปว่า ขอบคุณค่ะ พี่นุ่นก็ตอบไปขอบคุณค่ะ คือพี่นุ่นดีใจนะคะ ที่ได้รับข้อความน่ารักน่ารักแล้วก็ได้แบบเห็น FC เนี่ยส่งกันมาให้กำลังใจกันเยอะแยะนะคะ แล้วก็ได้ส่งคลิปเสียงมาให้พี่นุ่นเนี่ยได้ฟังนะคะ พี่นุ่นก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามพี่นุ่นนะคะ พี่นุ่นรักทุกคนที่กดติดตามจริง ๆนะคะ รักจากหัวใจแบบไม่โกหกนะคะ รักมากๆนะคะ ถ้าได้เจอกันก็คงจะดีนะคะ พี่นุ่นจะได้ไปถ่ายรูปด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ถ้าใครอยากมาคุยกับพี่นุ่นแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากเห็นรูปภาพของพี่นุ่นเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปกดติดตามได้ที่เพจนี้เลยนะคะ ก็คือใน Facebook นะคะ ทุกคนไปดูกันได้เลยนะคะ พี่นุ่นเพิ่งสร้างนะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับพี่นุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กันมานะว่ากดติดตามพี่นุ่นแล้วยัง แล้วก็กดอะไรเอ่ย กด subscribe นี่คือสิ่งสำคัญนะคะ โอเคค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่นุ่นก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยมาดูพี่นุ่นกันในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้